สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขึ้นหน้าเต็มนะคะ มาเจอเพื่อนๆเลยเนาะเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาหน้าไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะคะเนาะก็เลยจัดหน้าเต็มนะคะ มาเปิดคลิปกันเลยทีเดียว ทุกคนค่ะสำหรับต้นคลิปแบบนี้นะคะ ตัวปังเองเนี่ยจะมาทำการแกะพัสดุนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็น step นะคะหรือว่าไลฟ์สไตล์ของช่องเราอยู่แล้วเนาะชอบมาในโหมดของการแกะพัสดุนะคะ จะแกะมากแกะน้อยก็ขอให้ได้แกะกันนั่นเองเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเพิ่งจะมาถึงเมื่อวานนะคะ ทุกคนค่ะเนาะแต่เมื่อวานคือแบบมาเย็นมากแล้วก็เลยแบบไม่ได้มาแกะมาอะไรให้ได้ดูกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะลงคลิปล่าสุดไปด้วยนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นอ่ะทุกคน อ่ะแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูกัน เริ่มที่ชิ้นเล็กกันก่อนไหมจริงๆแล้วเนี่ยตัวปังเองเนี่ยจะชอบซื้อของที่เอามาใช้ได้จริงนะคะ หรือว่าของที่เรารู้สึกว่ามีความอยากได้แล้วก็เล็งไว้ตั้งนานแล้วอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ใช้อยู่ในบ้านด้วยนะทุกคนเนาะอย่างที่เห็นเห็นว่าจะไม่ค่อยมีโหมดแบบไร้สาระสักเท่าไหร่อะนะคะเนาะอ่ะมาทุกคน อะไรเอ่ยอ่าทุกคน นี่ อันนี้ก็คือเราไปเห็นแบบ คนที่เขาแบบชอบแต่งหน้าอะไรเงี้ยเนาะเขาชอบใช้เราก็รู้สึกเอออยากมีบ้าง อยากได้บ้างนะคะเนาะแต่ปกติก็คือไม่ค่อยได้แบบใช้แนวนี้อยู่แล้วนะทุกคนเออ จะเป็นแนวแบบ ทาทาไปเลยหรือว่าใช้ลิปในโหมดที่ว่าเป็นแบบมีหัวแปรงมาให้นะคะเนาะมากกว่า นี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูแบบใกล้ๆนี่หน้าตาลักษณะน้องเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ได้มาในราคาแท่งละประมาณสิบสามบาท ถ้าจำไม่ผิดนะสิบสามหรือแปดบาทนั่นแหละประมาณนั้น ซึ่งหัวเขานะคะ ก็เป็นหัวแบบอุ้ยเป็นขนที่แบบค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะ มีความแน่นเลยอุ้ยดูดิ มีความน่ารักเนาะ เออ นี่คือมีความแบบขนแน่นมากเติบมาก แต่ก็มีความแบบนุ่มละมุนไม่ได้มีความแบบแข็งทื่ออะเออทุกคนค่ะเนาะยังมีความแบบนุ่มอยู่นะ ซึ่งอันนี้ดีไว้สำหรับแบบ blend blend ลิปนะคะ ให้ปากมันมีความแบบฟุ้งเนาะสไตล์แบบสาวเกาหลี ซึ่งเราก็ไม่ใช่เกาหลีนะคะ เราเป็นเกาเหลา เราก็เลยนั่นแหละ ก็ซื้อมานะคะเผื่อจะได้มีโอกาสเล่นเนาะเพราะว่าเห็นว่าเอ้ยตอนนี้กำลังฮิตจริงๆก็ฮิตนานแล้วแหละแต่เราเพิ่งฮิตเองนะคะทุกคนค่ะเป็นประมาณนั้นอ่ะต่อมา เป็นอะไรเอ่ย ควานหาก่อนนะทุกคนเอาชิ้นเล็กๆก่อนนะ อ่ะอันนี้น่าจะไม่มีละทุกคน อ่ะมา ถุงนี้ก็จะเป็นอีกถุงหนึ่งที่แยกเข้ามานะคะ อยู่ในถุงใหญ่เนาะก็เดี๋ยวมาแกะดูกัน ซึ่งช่วงนี้ไม่ค่อยได้ เอฟ อะไรเยอะแยะมากมายนะทุกคน แต่ที่ เอฟ ก็คือมันเป็นของที่เราจะอยากได้หรือว่าอยากใช้จริงๆเนาะ แล้วก็เป็นราคาที่ไม่ได้แพงไม่ได้แรงนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เห็นการแกะพัสดุที่มันแบบคับคั่งหรือว่าเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เนี่ยสิบบาททุกคนนะปณิตาผู้ผ่านการเรียนมาได้ลบความผิดได้ก็คือสิบบาท นะคะ อันนี้ก็ได้ทั้งหมดสี่อัน แล้วน้องเนี่ยไม่ได้กองแกงอะไรแบบขนาดที่แบบใช้ไม่ได้หรือว่าจกตานะทุกคนน้องใช้ได้นะคะเนาะซึ่งตัวเองซื้อแบบนี้อยู่เป็นประจำนะคะเนาะวันนั้นก็เมื่อประมาณวันพุธที่แล้วคือเรารีบไปส่งงานครูใช่ไหมเราไม่สามารถรออันนี้ได้ทุกคนเราก็เลยไปซื้อตามแบบร้านทั่วไปนะคะเนาะก็ยี่สิบห้าบาทนะทุกคนยี่สิบห้าบาทซึ่งเราก็รู้สึกว่าบางอันน่ะมันไม่ได้ใช้ได้จนถึงขนาดหมดขนาดนั้นเราก็รู้สึกเอ้ยอะไรก็ได้นะคะให้ได้มีใช้นะคะและอันนี้ก็คือได้มาสี่อันเดี๋ยวก็แบ่งกับลูกสาวเอานะคะซึ่งปกติก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะเออแล้วเขาก็ทำแบบใส่ถุงใส่ถุงมาก็มีความแบบโอเคนะทุกคนจริงๆเขาจะมีโหมดใส่ก็คือใส่ไปเลยแต่เรารู้สึกเฮ้ยเราอยากได้อะไรสีสันสีสันไม่ใช่อะไรนะของลูกสีอะไรสีอะไรเราคือจำได้ของเราสีอะไรได้ไม่ตีกันนะทุกคนเออเป็นแบบนั้น นะคะก็จะมีสีชมพูสีเขียวสีฟ้าสีม่วงนะคะน้องก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ยหัวกรีดเขาก็คือทำมาค่อนข้างที่จะมีความแบบโอเคก็คือใช้ได้ทุกคนค่ะแล้วตัวปังเองไม่ชอบใช้เอ่อลิปสติกที่มันเป็นแบบน้ำเนาะมันทำให้การเขียนของเราไม่ราบรื่นแต่เนี้ยมันราบรื่นหน่อยแหละต่อมาจะเป็นอันนี้ทุกคนปกติก็เป็นคนแบบไม่ค่อยชอบไม่ค่อยขัดไม่ค่อยถูอะไรอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้เราไปเห็นอันนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยโอ้ยอยากขัดอยากถูชั่วโมงนี้ก็คือแบบเออนะชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับงานบ้านเนาะซึ่งก็เป็นขนแปรงลักษณะแบบนี้เรามองว่ามันน่าจะเหมาะกับการเข้าตามแบบพวกซอกหรือว่าซอยที่มันเป็นเล็กๆนะคะแบบเคาน์เตอร์ครัวหรือแบบ อารมณ์แบบในห้องน้ำซอกซอนขอบขอบห้องน้ำอะไรแบบนี้เนาะก็เนี่ยอันเนี้ยประมาณเจ็ดบาทแปดบาทเองค่ะก็ซื้อมานะคะเคยซื้อเป็นแบบแปรงที่มันเป็นแบบมีด้ามยาวๆมาเนาะก็ใช้ในห้องน้ำได้จริงนะทุกคน ชิ้นสุดท้ายทุกคนไม่มีแล้วนะบอแบนะชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้เป็นผ้าเอ่อเหมือนผ้าห่มผ้าขนหนูเป็นผ้าขนหนูดีกว่าเพราะว่าใช้สำหรับเช็ดตัวผ้าห่มมันก็ไว้สำหรับนอนใช่ไหมอันนี้ผ้าขนหนูเช็ดตัว ขออนุญาตดูหาทางแกะไม่เจอ อันนี้ได้มาในราคาสามสิบแปดหรือสี่สิบแปดบาทไม่แน่ใจเท่าไหร่เลือกเป็นสีน้ำตาลเพราะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีความสกปรกง่ายถึงสกปรกก็ไม่เห็นอ๋อใช้ได้เหรอวลีนี้ไม่น่าได้ นะคะนี่ก็เป็นประมาณนี้หุย ยาวนะทุกคนนี่ขนาดพับโอ้ ยาวมากปิดกล้องไปเลย เออใช้ได้ทุกคนแล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไปนะคะตัวปังเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ชอบลักษณะผ้าขนหนูที่มันหนาทุกคนเข้าใจโอเคไหมว่าแบบเวลาที่มันหนาๆมันค่อนข้างที่จะแห้งยากถึงแม้ว่าเราปั่นอะแต่บางทีมันมีกลิ่นอับกลิ่นชื้นอะไรเงี้ยยิ่งแห้งๆบางๆอย่างเงี้ยก็คือแบบปั่นแป๊บเดียวก็ไม่นานก็แห้งนะคะตากแดดก็ยังคงมีความแบบหอมฟุ้งอะไรแบบนี้เนาะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้ผ้าขนหนูที่มันหนาเพราะเวลามันโดนน้ำแล้วรู้สึกว่ามันหนัก นะนั่นแหละอ่ะต้นคลิปก็มาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า F อะไรยังไงกันมาบ้างหลังจากต้นคลิปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีของ F มาอีกหรือเปล่าเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ F อะไรเลยนะทุกคนเออนะแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าคลิปนี้เราจะอยู่กันแบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆเหนื่อยก็หยุดนะคะเป็นประมาณนั้นเดี๋ยวก็นั่นแหละมาดูด้วยนะคะว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้างอย่างที่บอกว่าอยู่ในโหมดของการลดความอ้วนเนาะก็นั่นแหละอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแบบยาวๆค่ะ
ก็กลับมาเจอกันนะคะ หลังจากที่หายจากต้นคลิปไปประมาณสี่วันนะทุกคน แล้วก็ได้กลับมานั่งอัดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าเป็นหวัดทุกคนค่ะหวัดกินทั้งบ้านเลยนะ ซึ่งเนื่องจากนะคะช่วงนี้เนี่ยอากาศก็คือค่อนข้างที่จะมีความร้อน แล้วก็มีฝน แล้วก็ทำให้อากาศค่อนข้างที่จะเย็น ซึ่งทำให้ร่างกายปรับสภาพไม่ทันทุกคนค่ะ ก็เลยทำให้เป็นไข้หวัดนั่นเองนะคะเนาะ นี่ก็ถือว่าดีขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือมีความแบบยังงอมแงมงอมแงมในเสียงอยู่นั่นเองนะคะเนาะ ก็จะให้ดูผิวสภาพผิวในช่วงนี้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความโอเค มีสิวบ้างแบบเล็กๆน้อยๆแบบประปราย ในโหมดของแบบพวกสิวเม็ดใหญ่อะไรเงี้ยก็คือยังไม่มี แล้วก็ผิวช่วงนี้คือถือว่าค่อนข้างดี เพราะว่ามีความแบบเรียบแล้วก็เนียนนะคะรูขุมขนค่อนข้างที่จะกระชับ จะมาบอกให้ฟังว่าใช้อะไรในช่วงนี้นะคะ ที่ช่วยเรื่องของการกระชับรูขุมขนได้ด้วย แล้วก็ผิวเรียบเนียนได้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมานั่งลงสกินแคร์กันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาเกือบจะสี่โมงเย็นแล้วทุกคน มาเจอทุกคนแบบเย็นเลยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงตัวนี้กันทุกคนค่ะ เป็นของ BastKorea นั่นเองนะคะ ซองสีม่วงขาวแบบนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งสำหรับอันนี้นะคะบอกว่าเป็นเซรั่ม boost ผิวเนียนนะคะเนาะใสแล้วก็นุ่ม ซึ่งหลักๆเลยตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใส ในโหมดของผิวกระจ่างใสตัวปังเองให้ยังไม่ได้เห็นผลในเวอร์ชั่นตรงนั้นนะคะเนาะต่อมาผิวนุ่มเรียบเนียน อันนี้เห็นผลจริง อย่างที่บอกว่าผิวมันดูแบบเรียบเนียนขึ้นนะคะ ต่อมานะคะกระชับรูขุมขนในโหมดของกระชับรูขุมขนเนี่ยตัวปังให้เต็มเลย เพราะว่ารูขุมขนเนี่ยคือแบบดีขึ้นแบบมากๆๆๆทุกคน จากปกติแล้วเป็นคนที่ชอบรูขุมขนกว้างนะคะ บริเวณตรงนี้แล้วก็บริเวณจมูก แต่งหน้าปุ๊บสักพักจะเห็นได้ชัดเลยหลุมอวกาศชัดๆเลยนะคะเนาะแต่ตรงนี้ใช้แล้วเฮ้ยมันดูกระชับขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยเจอปัญหาตรงนั้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะผิวอิ่มน้ำเนี่ยของผิวอิ่มน้ำเนี่ยจริงใครที่มีปัญหาผิวแห้งขาดน้ำเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ หรือว่าถ้าผิวมันใช้ได้ไหมใช้ได้นะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้หน้ามันเนาะเขาเป็นเนื้อเซรั่มซึ่งใช้แล้วน้องก็จะซึมเข้าสู่ผิวหน้านะคะ ทันทีทุกคนคือแบบดีมากเดี๋ยวจะให้ดู น้องเป็นเนื้อแบบ นี่เนื้อเซรั่มอย่างนี้เลยทุกคนค่ะใช้ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ทาลงไปที่ผิวหน้าแบบนี้เลย นี่เช้าเย็นนะคะ หรือว่าจะเป็นเช้าก่อนนอนก็ได้อืมเอาที่ทุกคนสะดวกอะเนาะเออตัวเองชอบนะเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกเฮ้ยน้องซึมไวไม่เหนียวเนื้อหนะนะคะ แล้วก็ ไม่มีปฏิกิริยากับเมคอัพเออ เป็นประมาณนี้ อืม เห็นไหม เออ ผิวมันดูฟูขึ้นทันทีทุกคนค่ะ มันดูอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ดูไม่แห้งนะคะ ดูมีอะไรนะคะที่ผิวเนาะ เออ อันนี้ดีราคาเนี่ยประมาณ สี่สิบเก้า บาทนะทุกคน สามสิบเก้า สี่สิบเก้า บาทประมาณนั้นนะคะ ไม่ต่างไปจากนี้แน่นอนนะคะ ในหมวดของราคา ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะทุกคนเขาไม่มีนะคะ แอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยใช้ได้นะคะ ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูเนาะ นี่ก็จะได้ผิวประมาณนี้เห็นไหม ที่งานผิวแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะอย่างที่บอกว่าจะสี่โมงเย็นแล้วแต่ก็ยังจะต้องทากันแดดทุกคนเพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะนอนเนี่ยทุกคนค่ะก็จะเลยมาลงเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นของสมูโตะนะคะก็ยังคงใช้อยู่นะคะแบบปกติเลยทุกคนซึ่งซองเนี่ยคือแบบใหญ่มากทุกคนค่ะแล้วก็ใช้ได้นานมากอย่างที่บอกว่าตัวปังเองไม่ได้ใช้กับผิวกายใช้แต่ผิวหน้าอย่างเดียวก็เลยแบบนานนะจ๊ะนานมาก ผิวหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบจะต้องแบบดูแลนะคะมากๆมากๆเลยจริงๆเนี่ย ไม่ว่าจะผิวหน้าหรือผิวกายนะทุกคนก็อยากให้ดูแลแบบสม่ำเสมอนะคะเนาะเพื่อที่จะได้แบบว่า มีผิวพรรณที่เรียบเนียนแล้วก็ดูแบบเขาเรียกอะไรอะนุ่มเนียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวปังเองเมื่อก่อนอะถามว่าใช้พวกสกินแคร์ใช้พวกครีมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากขาวอยากอะไรบ้างไหมอยากนะทุกคนแต่พอวันหนึ่งมันถึงจุดอิ่มตัวเลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆการมีผิวที่ขาวอะ มันไม่เทียบเท่ากับการที่เรามีผิวที่มันสุขภาพดีผิวที่มันดูแบบละมุนดูแบบดูชวนสัมผัสอะทุกคนค่ะเข้าใจหรอไหมผิวมันดูสุขภาพดีตลอดเวลาเออนั่นอะคือแบบที่สุดของที่สุดแล้วมันไม่ใช่ของคำว่าผิวขาวเออเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในเรื่องของผิวกายเท่าไหร่ที่ว่าให้ในเรื่องของความกระจ่างใสเนาะส่วนใหญ่ก็จะใช้ในหมวดของการทำให้ผิวมันดูมีความชุ่มชื้นมีความดูแบบผิวลื่นๆมีความละมุนอยู่ตลอดเวลาพอแล้วแค่นั้นเออทุกคนไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหมนะแต่มันเหมือน mindset เราเปลี่ยนอะเรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะขาวไปทำไมเราภูมิใจในโหมดของสีผิวเราอะทุกคนค่ะเพียงแต่เราต้องการให้มันแบบดูสุขภาพดีเนาะโอเคเป็นประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะก็ไม่ได้อะไรมากมายนะทุกคนก็จะลงเป็นแป้งนะคะเพราะเย็นแล้วทุกคนไม่ได้ออกไปไหนมากมายก็จะเดินอยู่แถวบริเวณบ้านนี่แหละทุกคนค่ะก็จะใช้เป็น Baby Mile นะคะคือจะบอกว่าส่วนใหญ่อยู่บ้านนะทุกคนถ้าแบบไม่ได้อัดคลิปไม่ได้อะไรเลยเนี่ยตัวไปเองก็จะใช้ Baby Mile ไม่ Baby Mile ก็จะเป็นแคร์อะไรแบบนี้เนาะเพราะเรารู้สึกว่าเป็นแป้งที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะเพราะว่าใช้กับเด็กน้อยได้ใช่ไหมตัวเราเองก็เออนั่นแหละหน้าเราก็เหมือนเด็กน้อยทุกคนค่ะนะเหมือนตู้เด็กน้อยไหมเออ นะเออทาไป อืม ง่ายๆเลยทุกคนบางทีหน้ามันไม่ได้ต้องการที่แบบจะต้องมานั่งจัดหนักจัดเต็มอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ต้องการแป้งรองพื้นอยู่ตลอดเวลาบางทีแป้งฝุ่นแบบเรียบๆง่ายๆเลยก็ได้แต่ตัวมาเองบอกก่อนนะว่าเย็นๆอย่างเงี้ยเราทาแป้งทับนะคะแต่ว่าพอก่อนนอนอะเราล้างหน้าแล้วเราลงสกินแคร์ใหม่อีกรอบนึงอะ จะไม่มีการลงแป้งทับแล้วนะทุกคนเพราะตอนนั้นคือเราอยากให้สกินแคร์มันเข้าสู่ผิวจริงๆนะคะเนาะ อืม เป็นประมาณนั้นทุกคน อืม เนี่ยมันเบาสบายแบบผิวหน้ามากนะทุกคนบางวันให้มันง่ายๆบ้างก็ได้นะคะด้วยวัยที่มันเพิ่มมากขึ้นตัวไปเองก็เลยรู้สึกว่า ง่ายๆบ้างก็ได้นะคะเออ เพราะว่าเย็นแล้วทุกคนค่ะก็ไม่ได้ออกไปไหนอะไรยังไงแล้วเนาะยังอยู่ในบ้านนะคะก็แค่แบบให้หน้ามันพอแบบมีสีสันบ้างเล็กน้อยโดยยานที่เย็นนี้นะคะจะทาเป็นเป็นเป็นจริงๆถ้าอยู่บ้านเลยนะทุกคนไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากมายเนี่ยก็จะทาเป็นแบบ ลิปนะคะเป็นตัวแบบเนี้ยแต่เป็นสีส้มอ่ะ เป็นอันนี้เนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทากับอันนี้ไหม ลองสีส้มกับสีชมพูผสมกันเนาะเป็นของอะไร ซาสิโอ้ใช่เป็นเบอร์ศูนย์แปดซื้อมาจากเซเว่นแถวบ้านนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงอันนี้ก่อนเพราะนี้เขาเป็น tint อืมลงเลย นะสีเขาจะเป็นแบบเนี้ยเอออ่ะใกล้ๆอ่ะ อืม นี่ ไม่ได้อะไรมากเลยทุกคนง่ายๆเย็นแล้วเนาะ บางทีอยู่บ้านอ่ะทุกคนก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่มันแบบ ดูเต็มจนเกินไป ให้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้แหละมันสบายใจมันสบายผิวก็โอเคแล้วต่อมาลงเป็นตัวนี้นะคะเป็นของเอ่อ lip filler นะคะเนาะ เป็นประมาณนั้นแหละเออสีส้มชอบสีส้มมากไม่รู้เป็นอะไรกับสีส้ม ชอบมากแล้วก็ทาแล้วมันรู้สึกแบบ เย็นนะทุกคนมา นี่ ให้แบบพอมีสีสันทุกคน นี่ นี่ เย็นมากดูดิ ทายังไม่เสร็จเลยเย็นเย็น ชอบมาก นี่ แล้วปากมันก็จะดูแบบ ฉ่ำๆทุกคน ประมาณนี้นี่แหละเย็นของปางในทุกๆวันเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าในโหมดของก่อนนอนลงสกินแคร์ก็จะลงง่ายๆนะคะซึ่งช่วงนี้นะสกินแคร์ก็คือใช้ เพียงแค่สองตัวก่อนนอนนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่าใช้อะไรเพราะว่าจริงๆอยากอัดให้ดูตอนกลางคืนนะทุกคนแต่มันอัดลำบากมากเลยด้วยความที่ว่าเราใช้เป็นโทรศัพท์ใช่ปะมันก็เลยทำให้แบบมีความลำบากในการอัดนิดนึงเพราะว่ามันแบบได้ภาพที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทุกคน นี่ตอนเย็นนะคะก็ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก่อนนอนตัวปังเองก็จะลงเป็นสองอันนี้เป็นของเคที่ดอนั่นเองนะคะซึ่งยังคงใช้อยู่ทุกคนหมดไปประมาณอย่างละประมาณเกือบสิบซองแล้วนะก็คือใช้ผสมกันเลยทุกวันนี้เย็นมาปุ๊บลงตัวเอ่อกระจ่างใสก่อนแล้วก็ตามด้วยชุ่มชื้นหรือบางทีชุ่มชื้นก่อนตามด้วยกระจ่างใสแต่นี่เห็นผลจริงทุกคนไปลองผิวขาวกระจายใสขึ้นจริงเขาก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะแต่ตัวเราเป็นคนอิตาลีไงก็คือเออใช้แม่งทุกวันไปเลยจบๆไปนะคะเนาะเป็นแบบนั้นใช้คู่กันตื่นมาหน้าฟูดูอิ่มแบบดีผิวดีมากไปลอง ซองละเท่าไหร่จำไม่ได้สิบสองบาทมั้งทุกคนแอบจำไม่ได้จริงนะ ซื้อมาจาก ซี เจ แบบเจอเหลืออย่างละสองซองสามซองอะไรเงี้ยก็เหมามาเลย นะทุกคนแต่ถ้าใครมีแบบ budget หน่อยก็อ่ะเป็นกล่องไปเลยดีจริงอันนี้ไม่จกตาลองแล้วใครได้ลองแล้วมาเม้าท์มอยกันด้วยนะว่าน้องดีจริงหรือไม่นะคะใครผิวแห้งก็สีม่วงใครต้องการความกระจ่างใสก็สีส้มนะไม่ได้ยากเลยทุกคนคือจะบอกว่าช่วงนี้ตัวปังเองไม่ค่อยได้ซื้อสกินแคร์เท่าไหร่นะคะเนาะนานๆจะแบบมีแบบการทดลองใช้สกินแคร์สักทีนึงช่วงนี้ก็จะไปในโหมดการแกะนู่นแกะนี่แกะนั่นไม่รู้เพื่อนๆเบื่อกันหรือเปล่าหรือว่าอยากให้ลองตัวไหนในเซเว่นจริงๆตอนเนี้ย ไม่เพียงแค่เซเว่นนะทุกคนตัวปาเองก็เดินอยู่ใน ซี เจ นะ แล้วก็ดูหลายๆอย่างเนาะที่เป็นแบบว่ามีอัปเดตผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ละแบรนด์ลงเยอะนะ แต่ในโหมดของสิวตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นน้องใหม่ที่ยังน่าเล่นนะ แต่ตอนนี้คือได้มาอันหนึ่งละ ไม่รู้ว่าใหม่หรือไม่ใหม่ แต่คือแบรนด์เนี้ยตัวปาเองไม่เคยใช้เนาะ แล้วก็ในโหมดของรองพื้นเนี่ยช่วงนี้ก็คือยังไม่ได้ค่อยซื้อมาทำการแกะเล่นแกะลองให้คนได้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ซื้อมา เพราะว่าช่วงหลังๆตัวปังเองต้องการความเบาสบายผิว ไม่ค่อยได้ใช้รองพื้นเลยทุกคน นอกจากว่าวันไหนแต่งหน้าจัดหนักจัดเต็มมาเจอเพื่อนๆแหละคนนั้นน่ะได้ใช้รองพื้นนะคะ เป็นประมาณนั้นเลยเนาะ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนในเซเว่นก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะเนาะ ส่วนใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็ ส่วนในโหมดการแกะพัสดุนะทุกคนอดใจรอก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าได้เจอกันอีกแน่นอนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแกะแบบหอมปากหอมคอกันนิดหน่อยก่อน แล้วก็มานั่งเม้าท์มอยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะมาจัดให้แบบยาวๆนะคะ ก็มาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย